เหนือฟ้าใต้หล้า ยังมีสุคุนะ
ならん。図が高いな。
ไงสาคูสุคุนะจัง skill เป็นไงบ้างดูหน่อยสิ เออใช่ผมมีเรื่องเล่าอยู่นิดนึง <laughs> คือตู้สาคูอ่ะมันเล่นผมอีกแล้วทุกคน คือเหมือนตอนตู้โจเขียวเลยอ่ะจำกันได้ไหมผมเปิดไปเป็นหมื่นเลยนะ แล้วมันไม่ออกตอนนั้นอ่ะ รอบนี้สาคูมันก็มาตอกย้ำให้จำฝังใจ แช่ได้รีเลือดเองได้ด้วยเหรอเอาเรื่องตัวแรกก็จัดเต็มเลยนะเพ่ <laughs> มาต่อ ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยอยากเติมหรอกนะ เพราะว่ากลัวจะต้องเติมเผื่อ การันตีอ่ะ แต่ก็บังเอิญครับพอดีไปเจอบริการร้านซื้อขายไอดีอยู่เจ้านึง คนไหนอยากหาไอดีเริ่มต้นไซญี่ปุ่นสวยๆมีโจแดงนะครับ แล้วก็ราคาจับต้องได้ด้วยเนี่ย ลองทักไปสอบถามทางร้านได้เลยครับ ทางร้านบริการดีแล้วตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นปีใหม่อยู่ด้วย เห็นมีไอดีแสนเพชรให้ไปสุ่มเล่นกันอีก เหมาะกับคนที่จะมาสุ่มเล่นขำๆนะ เชิญเลย
さて、その力、どの程度か見せて。
สวัสดีครับผมใน GB skill ที่ 1 โจมตีใส่เวทใส่ศัตรู1ตัวพร้อมแปะ debuff เลื่อนไหล3 turn
領域展開、外観鉄地戦、焼き切ってくれるわ。燃やし尽くしてやろう。
その程度か。
แค่นี้เองเหรอ เฮ้ย ยอมเหรอโจโก
不愉快だ。
skill ที่2โจมตีกายภาพใส่ศัตรู1ตัวพร้อม buff cri บวก cri damage ให้ตัวเอง3 turn buff เองได้ถ้าตัวมันเก่งเกินคนเหมือนสุคุนะจัง และในตอนที่อาณาเขตยังไม่หมด skill นี้จะแรงตาม mana ที่เหลืออยู่ด้วย แถมยังลดกรอบศัตรูลงอีก3 turn <laughs> ฮะเหนื่อย เหนื่อยนะ เหนื่อยแทนศัตรูเนี่ยแหละ <laughs> หยอกหยอก skill ที่ 3 เหมือน skill 1 เพิ่มเติมคือนอกจากแปะ debuff เลือดไหลนะครับ เพิ่มเป็น4 turn แล้วยังแรงตาม mana ที่ใช้ด้วย เดี๋ยวถ้าใช้ skill นี้ตอนเลเวล10นะครับ มันจะแรงถึง 1,200% เลยนะ ทำเป็นเล่นไป <laughs> ต่อไป skill ulti กลางอาณาเขตอารามส่งซ่อนมารเพิ่ม mana ให้ตัวเองทันที 200 และการันตีไสยเวทโดน 100% ใส่ศัตรูทุกตัวในฉาก กับแปะ debuff เลือดไหลให้อีก 4 turn
次。
โดยหลังจากกลางอาณาเขตแล้วจะใช้ skill 1 กับ 3 ไม่ได้ 2 turn รวมทั้ง ulti ก็ไม่เพิ่ม 3 turn เช่นกัน แต่ที่เด็ดสุดเลยมันคือการรี mana 106 turn ครับ turn ละ100อ่ะนึกว่าใส่สูตรโกงเกมเถอะฮัลโหล
任せときな。
領域展開、無料空所。
領域展開。熊水。行くよ。図に乗るな。
ตอนใช้ท่าประสานสุคุนะจังกับเพื่อนที่ใช้ ulti ด้วยจะได้ buff breaker 2 turn และสำหรับ passive สุคุนะจังร่างนี้นะครับบอกเลยว่าของดีที่ไม่ใช่ขิงดอง เพราะต้านทานสถานะผิดปกติมาแบบจัดเต็มทั้งพิษลดแม่นยำ stun สับสน รวมไปถึงวิญญาณคำสาป
無為転々。
แถมยังมีต้านทานไฟเพิ่มขึ้นมาให้อีก 30% แน่นอนว่าโจโกะไม่ถูกใจสิ่งนี้
燃やし尽くしてやろう。不愉快だ。
และทุกครั้งที่สุคุนะจังตีติด cri ยัง buff โจมตีให้ตัวเอง2 turn ด้วยกับ mana อีก 20 หน่วย นี่มันแทบจะแบกได้ทั้งเกมแล้วนะเนี่ย สงสัยต้องรอให้มาครบทุกสีก่อน <laughs> และนี่ก็คืออีกหนึ่ง passive ของสุคุนะจังนะที่มีโอกาสรีเลือดได้ แต่ถ้าโดนโจมตีจะวัดทุก1ฮิตนะครับว่าโดนเท่าไหร่ ยิ่งโดนแรงก็ยิ่งมีโอกาสรีเลือดมากขึ้น โดยการรีเลือดแต่ละครั้งเนี่ยจะไม่เกิน 6,500 ซึ่งแค่นี้ก็ถือว่าดีเยียวยาการันแล้ว ฮะ อะไรนะ ยังมีอีกเหรอ โอ้ยเกิน passive ไปเยอะเกิน คือถ้าสุคุนะจังโดน damage มากกว่า 3,000 ขึ้นไปนะครับสุคุนะจังมีโอกาส 50% ที่จะ buff เสเวทบวกกายภาพให้ตัวเองอย่างละ2 turn ด้วย หมดแล้วนะ คุยกับใครล่ะเนี่ย <laughs> ในการอัพ skill แนะนำว่า ulti ค้างไว้ 5 ก่อน จากนั้นไปอัพ 3 2 1 หรือ 2 3 1 ให้เต็มตามลำดับนะ ส่วนเมมเน้น ulti ใส่มุราสกิหรือโจโกะ ถ้าเน้น 2 ก็ใบนี้ ถ้าเน้น 3 ใส่โจโกะ อื่นๆก็แนะนำเร่งเกจจะได้กางอาณาเขตไวๆ easy
ここで死ね。
โอเคในการเล่นผมแนะนำให้เปิด 2 เอา buff ก่อนนะ
勘弁。
頑張れ私。情報はこちらでまとめます。
さて。
จากนั้นจะ1หรือ2ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆแต่ผมแนะนำกด2ยาวๆมากกว่า เพราะมันมีโอกาสได้ buff กับ mana บ่อยมากอย่างดีเยียวยาการันเลย ส่วน skill 3เราไปใช้หลังกางอาณาเขตดีสุดนะ เพราะหลังจากกางอาณาเขตแล้ว mana จะเด้ง100ทุก turn จนครบ6 turn เลยดีมากๆ
ほら、頑張れ、頑張
ต่างหนึ่งสวยพี่สวยไปสิ
れ。情けない姿だ。
情報はこちらでまとめます。
ほら、頑張れ、頑張れ。
แต่จากที่สังเกตนะครับมันไม่ติดประกายทมิฬเลยนะ แปลกมาก
ほら、頑張れ、頑張れ。
ดูดิ ไม่ติดเลย อันนี้แปลกจริง
頃合いだな。
จบแล้วมั้งเนี่ย กลางเลยละกัน โอ้ไม่จบฮะ แต่ก็ได้จบแล้วแหละ
熊水。
パンダの拳だ。おお、やるなトゲ。
情けない姿だ。
よっしゃ、いつでもぶちかませるぜ。
เรียบร้อย มาขออีกรอบ ข้องใจเมื่อกี้มากเลย ลอง test หน่อยนะว่ามันจะติดประกายทมิฬไหม
焦らず行こうぜ。
ほら、頑張れ頑張れ。
ไม่ติดหนึ่ง
ぶっ飛ばす。
おっと。どれ。ほら、頑張れ頑張れ。
ไม่ติดสอง
ぶっ飛ばす。
おっと。不愉快。
なんだこれ。
ไม่ติดสามไม่นงไม่นับมันแล้วโว้ย
不愉快だ。ほら、頑張れ頑張れ。
ไม่ติดจริงดิสุคุนะจัง ถามจริง ขนาดโกโจเซนเซสีฟ้าปิดตาเขายังติดเลยอ่ะ
頑張れ頑張れ。
最短で行くぞ。
不愉快だ。
ในมังงะหรือหนังสือการ์ตูนเนี่ยสาคูมันใช้ประกายทมิฬไม่ได้หรอ น่าเสียดาย เพื่อนๆคนไหนอ่านจบแล้วมาบอกกันได้นะครับ
領域展開。熊水。
หรือจริงๆแล้วแค่เด็กเขาไม่ทำเฉยๆเพราะกลัวมันจะโกงเกินอะไรอย่างนี้ เป็นไปได้ <laughs> เป็นไปได้นะ เอาล่ะสุดท้ายเรามาดู stack เลือดไหลกันดีกว่า skill แรก stack 1 3 turn skill 3 stack 2 3 turn งั้น 3 เลย ผมไปดูมาแล้วว่ายิ่ง stack เยอะๆมันจะยิ่งแรงขึ้นนะ แต่มันจะแรงขนาดไหน
怯えていい。
オラオラオラ、油断したな。
2 stack 900 นะครับ
怯えていい。
オラオラオラ、油断したな。
4 stack 1,300 แล้ว6 stack จะเท่าไหร่
皆様前に集中を。動くな。
怯えていい。
オラオラオラ、油断したな。
1,700 โดยประมาณ
怯えていい。
叩き込むとどめだ。
3,400เหรอ
不愉快だ。怯えていい。
ねじれろ。
叩き込むとどめだ。
โอ้34,000 2ฮิตแล้วตอนนี้ ยาวๆไปครับตอนนี้ยังไม่ได้การอาณาเขตด้วยนะเนี่ย
よっしゃ
鮭鮭、後ろは任せてください。
怯えていい。
はぜろ。
パンダは強い。
筋子。
おう。
頃合いだな。
เดี๋ยวกดดูสักหน่อย นี่ไงเพื่อนๆ เห็นไหมว่ายิ่ง stack เยอะนะครับมันจะยิ่งแรงขึ้น อาณาเขตได้4 stack เลยเหรอ เอาดิ จัดเลย มาดูผลลัพธ์กัน
受練素術。
領域展。
ナイスだな。
熊水。図に乗るな。
ねじれろ。
叩き込むとどめだ。
โหยมือเลยเพื่อน <laughs> สำหรับ stack เลือดไหลนี้นะครับมันจะแรงตามไสยเวทนะ ตอนใช้ท่าประสานเมื่อกี้ได้ buff ไสยเวทจากยูกิมาด้วย damage มันก็เลยดีดขึ้นมาอย่างที่เห็น คิดว่าน่าจะทำ stack ได้สูงสุดประมาณ10เนี่ยแหละ หมายถึงเท่าที่ทำได้นะ ไม่น่าเกินกว่านี้
怯えていい。